ยุงร้ายกว่าเสือ ไล่หนีอย่าให้เหลือ เพื่อป้องกันโรคจากยุง สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมเด็กชายปนัสเจริญสุข
กับผมเด็กชายอามัดกริมคนตรง
และดิฉันเด็กหญิงฟาตินาเจริญสุขค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนสุเหร่าเขียวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต2
วันนี้
พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องสามสหายสมุนไพรไล่ยุงเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ยุงเป็นพาหะของการเกิดโรคชนิดต่างๆ จากข้อมูลทางสาธารณสุข พบว่ายุงลายเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก ยุงก้นปล่องเป็นพาหะนำโรคไข้มาลาเรีย ยุงรำคาญเป็นพาหะนำโรคไข้สมองอักเสบ ยุงลายเสือและยุงอีกหลายชนิด เป็นพาหะของโรคเท้าช้าง นอกจากนี้ยังพบอีกว่าผู้คนส่วนใหญ่มีปัญหาทางสุขภาพ และระบบทางเดินหายใจ เนื่องจากมีมลพิษและสารเคมีเพิ่มมากขึ้น ทางคณะผู้จัดทำเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพ จึงร่วมกันคิดผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสมุนไพรที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในการไล่ยุง มด และแมลง เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย เนื่องจากใช้สิ่งที่มีและหาได้ง่ายในท้องถิ่น ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำจึงสนใจค้นคว้าเรื่องสามสหายสมุนไพรไล่ยุง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำสเปรย์สมุนไพรที่เพิ่มประสิทธิภาพการใช้สมุนไพรในการไล่ยุงที่มีอยู่ในครัวเรือน และพัฒนาต่อยอดมาจากสมุนไพรที่เคยทำโดยนำสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการไล่ยุงมารวมกันให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันหอมระเหย ให้มีความเข้มข้นในการไล่ยุงมากยิ่งขึ้น นี่คือที่มาและความสำคัญของโครงงานเราค่ะ จุดประสงค์ในการทำโครงงานครั้งนี้คือ 1. เพื่อทำสเปรย์ไล่ยุงจากธรรมชาติโดยใช้สูตรสามสหายประกอบด้วยมะกรูดตะไคร้หอมและโหระพา 2. เพื่อลดการใช้สารเคมีในการไล่ยุงค่ะ สมมติฐานการทดลอง ถ้ารวมสารสกัดสมุนไพร3ชนิดจะสามารถฉีดไล่ยุงได้ดีกว่าชนิดเดียว ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้นสารสกัดจากมะกรูดตะไคร้หอมและโหระพา ตัวแปรตามความสามารถในการไล่ยุง ตัวแปรควบคุมอัตราส่วนของสมุนไพรต่อเอทิลแอลกอฮอล์ 70% ระยะเวลาในการหมัก ขอบเขตของโครงงาน สมุนไพรที่ใช้คือมะกรูดใบตะไคร้หอมและใบโหระพาตัว ขอไปค่ะ บ้านสถานที่บริเวณที่มียุงมากที่สุด บ้านของผู้จัดทำทั้ง3คน ห้องน้ำห้องสมุด ห้องอนุบาล ห้องเรียนศาสนาปนหอพักนักเรียนชายปนสุเหร่าเขียว ระยะเวลาดำเนินการ 15 กรกฎาคม ถึง 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2567
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการนำโครงงานครั้งนี้คือ 1. รู้ว่าสมุนไพรสูตรใดใช้ไล่ยุงได้ดีที่สุด 2. สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครอบครัวและชุมชนได้ 3. ได้สเปรย์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 4. ป้องกันโรคต่างๆจากยุง 5. ได้ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม 6. ได้ฝึกการทดลองทางวิทยาศาสตร์
วิธีดำเนินการวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ผิวมะกรูด 300 กรัม โหระพา 300 กรัม ตะไคร้หอม 300 กรัม เอทิลแอลกอฮอล์ 70% 1.5 ลิตร การบูร 10 กรัม ผ้าขาวบาง ขวดโหล ขวดสเปรย์ และคอนโดตากเนื้อ วิธีทำ 1. นำตะไคร้หอม ผิวมะกรูด โหระพา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ห่อรวมด้วยผ้าขาวบาง และใส่ลงไปในขวดโหล สูตรที่ 1 2. นำตะไคร้หอมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ห่อด้วยผ้าขาวบาง และใส่ลงไปในขวดโหล สูตรที่ 2 3. นำเอทิลแอลกอฮอล์ 70% 4.5 ลิตร และการบูร 30 กรัม ใส่ลงไปในขวดโหล สูตรที่ 1 4. นำเอทิลแอลกอฮอล์ 70% 1.5 ลิตร และการบูร 10 กรัม ใส่ลงไปในขวดโหล สูตรที่ 2 5. ปิดฝาให้สนิท เขย่าเป็นประจำเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน 6. รอจนครบ 7 วัน แล้วบรรจุลงไปในสูตรสเปรย์ แล้วนำไปทำการทดลองโดย 1. จับยุง 10 ตัวใส่ลงไปในคอนโดตากเนื้อ 2. นำสเปรย์สูตรที่ 1 ฉีดภายในมุมต่างๆของคอนโดตากเนื้อ 3. ทิ้งไว้ 10 นาที นับตัวยุงที่ตกลงพื้น พร้อมสังเกตพฤติกรรมการบินไปมาของยุง และบันทึกผล 4. เปลี่ยนไปใช้สเปรย์สูตรที่ 2 ตามลำดับทดลอง 3 วัน
ผลการดำเนินการ จากการทดลองใช้สเปรย์ไล่ยุงพบว่าสูตรที่ 1 สามสหายผลลัพธ์เหมือนกันทั้ง 3 วัน คือ ยุงทุกตัวตกลงด้านล่างของคอนโดและไต่ตามพื้น บางตัวนอนนิ่งแต่ยังไม่ตาย ขายังกระดิกได้แต่ไม่มีตัวไหนบินไปบินมาเหมือนตอนยังไม่ฉีดสเปรย์ สูตรที่ 2 ตะไคร้หอม เฉลี่ยแล้วมียุง 7 ตัวตกลงด้านล่างของคอนโดและไต่ตามพื้น มี 3 ตัวยังบินไปบินมาครับ
สรุปผลการทดลองและอภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าสเปรย์สูตรที่ 1 สามสหายไล่ยุงได้ดีกว่าสูตรที่ 2 ตะไคร้หอม ทั้งนี้เพราะสูตรที่ 1 สามสหายมีสมุนไพรหลายชนิด มีกลิ่นฉุนมากทำให้ยุงบินหนีและไม่มากัด ส่วนสูตรที่ 2 ตะไคร้หอมชนิดเดียวมีกลิ่นไม่ฉุนมากทำให้ไล่ยุงได้บ้าง จากผลการทดลองคณะผู้จัดทำได้นำสเปรย์ไปใช้ในโรงเรียนบ้านของตนเองและชุมชน เช่น ห้องน้ำโรงเรียน ห้องสมุด ห้องเรียนอนุบาล และบริเวณมัสยิด พบว่ายุงบินหนีและไม่มากัด ดังนั้นสเปรย์สามสหายมีประสิทธิภาพในการไล่ยุง และยังช่วยลดการใช้สารเคมีในการไล่ยุงได้ ข้อเสนอแนะ 1. การใช้งานจริง ฉีดตามมุมห้องเรียน ในห้องน้ำ ในรถยนต์ ในตู้เสื้อผ้าที่คาดว่าเป็นที่หลบซ่อนของยุง ได้นานประมาณ 4-6 ชั่วโมง 2. ทดลองสกัดสมุนไพรโดยไม่ใช้แอลกอฮอล์อาจได้ผลแตกต่างที่ดีขึ้น
ห่วงใยคนใกล้ตัว สเปรย์สามสหายชัวร์ไม่ต้องกลัวยุง ขอบคุณครับ